สวัสดีครับ พ้อกับรถ ศรียาทำมาหากินคือเก่าครับเนาะ วันนี้ผมจะพามากู้มองอยู่แม่น้ำโขง บุงโขงนะครับ บุงนะครับ บุงนี่มาเบิ่งที่หม่องท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับ หม่องท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่สามพันโบกนะครับ สามพันโบกครับ เดี๋ยวนี้คนกำลังทยอยเข้ามาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ สวยงามบ่ครับ สามพันโบกนะครับ นี่นะครับ นี่ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เขาเจ้ามาเที่ยวกันนะครับ นี่นะครับ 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 นี่เขาเจ้ากำลังจะมาเที่ยวกันนะครับ หมู่เขาเจ้าเที่ยวนะครับ ผมจะลงน้ำนะครับ โอ้โห นี่นะครับ บรรยากาศของสามพันโบกครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ลิ้นฟันแล้วครับ มันหนาวนะครับ นี่นะครับ ไปนู่นนะครับ ออกไปนู่นนะครับ นู่นเขาเจ้าท่องเที่ยวอยู่นู่นนะครับ อยู่นู่น นี่นะครับ ไปยามมองเขาดีกว่าครับ ผมจะให้ดูส่ำนี้แหละครับ นี่นะครับ ซื้อนะครับ ซื้อนะครับ ไป นี่นะครับ วิวนะครับ วิวอยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับ สายนั้นเป็นน้ำโขงนะครับ สายนั้นน้ำโขงนะครับ สายนั้นน้ำโขง ไปทางนู้นก็ขึ้นเหนือนะครับ หนองคายนะ ไปทางนู้นนะครับ หนองคายนะครับ ไปทางนี้ก็โขงเจียม ไปทางนี้นะครับ หันทางนี้โขงเจียมนะครับ อันนี้อยู่เขตโพธิ์ไชยนะครับ นี่นะครับ เขาเจ้าก็มาขายของกันอยู่นะครับ สนั่นอยู่ครับ เรือก็มีนะครับ โอ้ รถก็มีนะครับ รถรับส่งฮอดลุ่มให้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ขึ้นนู่นนะครับ นู่นนะครับ โอ้ สวยงามมากนะครับ จักหน่อยผมจะหนาวนะครับ ผมจะลงน้ำหนาวนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูซื่อๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หม่องท่องเที่ยวเยอะอยู่ครับ นี่นะครับ ผมจะให้ชมประมาณนี้ ฝั่งนั้นเป็นฝั่งตรงซ้ายมือนะครับ สปป. นะครับ สปป. นะครับ ฝั่งนั้นนะครับ เอานะครับ พยายามมองเต็มที่แล้วครับ บาดนี้พอแล้วครับ นี่นะครับ จะใส่นี่นะครับ ใส่ไปนี่นะครับ ทางหน้าผานี่ออกไปนู่นนะครับ วันนี้มันสามดางนะครับ จักจะหมานบ่หมานนะครับ <laughs> มันหนาวนะครับ นี่นะครับ หนาวถึงหนาวมากนะครับ จักสิได้พอโตหรือบ่ฮู้กันนะครับเนาะ นี่นะครับ มาแน่มานอนกันของอยู่ในน้ำนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ แต่มันก็บ่กว้างปานใดนะครับ แต่ว่าน้ำมันค่อนลึกนะครับ นี่เขาเจ้าใส่เบ็ดนะครับ มักใหญ่เติบนะครับ บ่ฮู้ว่าใส่เบ็ด ไอ้เหยื่อหยังบ่จักครับ ต้องใส่แกลลอนคือเก่านะครับ นี่นะครับ ใส่แกลลอนคือเก่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ พื้นที่ของสามพันโบกนะครับเนาะ นี่นะครับ ผมรถคงจะจอดถึงเทิงนะครับ ลงมาได้เทิง ผมบ่ได้ถ่ายดูครับ มันลงลำบากครับ นี่นะครับ ให้ถ่ายดูวิวนะครับเนาะ นี่นะครับ วิวนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูส่ำนี้ ผมขออนุญาตครับเนาะ เพราะว่ามันน้ำลึกนะครับ ผมคือจะลงถ่ายบ่ได้หรอกครับ ผมจะกู้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผสมกันว่าจะได้บ่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปเจอข้างบนครับ ครับ ก็ได้ดางเดียวนะครับ ได้ปลาหลายนะครับ เดี๋ยวผมกำลังใส่ปลานะครับเนาะ นี่ครับ ได้บ่หลายนะครับ มาสามดังได้ดังเดียวนะครับ มาเช้านี่บ่หมานนะครับบ่หมานบ่หมานมาเช้านี่บ่หมานนะครับเอาบรรยากาศซื้อนะครับบ่หมานเลยนะครับ เอาหนาวซื้อนะครับ มาสามดังได้ดังเดียวยังดีครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ปลายังมูนะครับเนี่ยหัวปุ่มๆยาวๆนะครับเนี่ยนะครับ <laughs> ปลายังมูนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยหัวมันจะเป็นเนี่ย นี่นะครับคล้ายๆปลาทูนี่นะครับ ใส่ก่อนนะครับเนาะเรื่อยๆนะครับพอได้ปิ้งตำมะฮุ่งนะครับประมาณครับวันนี้ประมาณครับ ก็บอกว่ากันนะครับเนาะยังมันหมานกับชิมีอยู่นะครับประมาณก็คือประมาณนะครับ <laughs> ของอยู่ในน้ำเนาะเอาแน่มานอนมาได้ครับ ลูกเจ้ากำลังมาท่องเที่ยวกันนี่นะครับ ประมาณมาไกลซื้อนะครับ พระพี่ท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศเที่ยวจากการทางท่องเที่ยวใช่ไหมครับเนาะ จริงประมาณนะครับ พอได้ปิ้งตำหุ้งนะครับ โอ้ยกระปดยากแท้ๆเลย นะครับเขาเจ้าท่องเที่ยวนะครับกำลังมานะครับ ทุกคนครับ โอ้ยปดยากแท้เด้มีมองหอยนะครับมามีมองหอย ปลาเสียมนะครับ ปลาตัวท่านใหญ่นะครับ นี่ปลาข้าวน้อยนะครับปลาข้าวนะครับ ปลายังตัวน้อยอยู่นะครับนี่ปลาข้าวยังตัวน้อยอยู่ครับ ตัวปลามันท่านใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าท่องเที่ยวนะครับ วันหยุดหยังก็เจ้าท่องเที่ยวเยอะนะครับ ปลาทูนะครับ ปลาทูน่านะครับ เอา ขออนุญาตแป๊บนึงครับเนาะ จะแล้วแล้วครับ จะแล้วแล้วนะครับ อยู่บรรยากาศด้านหลังมันก่อนนะครับเนาะ ไอ้ปลาลังโก้อย่างเนี้ย เขาว่าอย่างเนี้ย นี่นะครับ <laughs> ชมบรรยากาศก่อนครับเด้อ นะครับ ตอนนี้ประมาณนะครับ พอได้ตำปิ้งกับตำบักหุ่งนะครับ นี่สิตำบักหุ่งเท่านั้นนะครับ เดือด พอจะเดือด หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะล้างสรุปให้ดูนะครับเนาะ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ครับ สมมติก็ได้ส่ำนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ นะครับ พอได้ปิ้งกับตำบักหุ่งอยู่นะครับเนาะ จะให้มันเปียก งอนนี่ประมาณนะครับ มาสามดังได้ดังเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ปลาได้บ่ได้นะครับ จะได้บรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวอยู่นะครับ ตามที่ให้ดูนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศนะครับของสามพันโบกนะครับ เอ้า ผมก็จะได้ขอตัวส่ำนี้นะครับเนาะ เพราะว่ามันจะสวยแฮงนะครับ หนาวนะครับ พบกับผมใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้รถ ศรียาทำมาหากินก็จะขอตัวลาครับ ครับว่าสวัสดีครับ